สวัสดีค่ะนักเรียน เมื่อวานเราได้เรียนเรื่องปัญหานะคะ และวิธีการแก้ปัญหาไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของอ่าการลำดับความคิดอย่างมีเหตุผลนะคะ เรามาดูที่กิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง กิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ จะให้เราทำการลำดับความคิดของตนเอง ในการทำงาน ถ้านักเรียนมีกิจกรรมที่ต้องทำในวันหยุดดังนี้นะคะ ก็คือ ตัดกิ่งไม้ กวาดบ้าน ออกกำลังกาย ซื้ออุปกรณ์เครื่องเขียน ไปตลาด ทำขนม นักเรียนจะเรียงลำดับขั้นตอนการทำงานของนักเรียนอย่างไร พร้อมบอกเหตุผลการเรียงลำดับมานะคะ วิธีการเขียนเขียนยังไงคะ อ่า มาดูตรงนี้เลยค่ะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดแบบนี้เลยนะคะ กิจกรรมที่ หนึ่งจุดหนึ่ง การลำดับความคิดอย่างมีเหตุผล <coughs> ให้นักเรียนเขียนเริ่มต้นแบบนี้นะคะ อ่า ลักษณะคล้ายๆกับวงรีเนาะ <coughs> ต่อไปให้นักเรียนเขียนสิ่งที่นักเรียนจะเรียงเป็นลำดับแรก จากเหตุผลของตนเองนะคะ สมมตินักเรียนอยากจะไปตลาดก่อน นักเรียนก็ใส่ตรงนี้ว่าไปตลาดได้เลยนะคะ อ่า แบบนี้ เหตุผลของนักเรียนทำไมถึงเลือกที่ไปตลาดก่อน หลังจากที่นักเรียนเขียนเสร็จทุกอันละ นักเรียนก็บอกเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงเลือกไปตลาด ไปตลาดเพราะซื้อของก่อน ซื้อของเพื่อทำขนม อ่า ซื้อของเพื่อทำขนมก่อนแบบนี้นะคะ หลังจากไปตลาดเสร็จแล้วทำอะไรต่อ นักเรียนสามารถจัดลำดับความคิดของตัวเองได้เลย อาจจะทำขนมเลย อ่ะ แล้วแต่นักเรียนจะตัดสินใจนะคะ มีทั้งหมด หก หัวข้อด้วยกันนะคะ แล้วก็จบด้วยอะไร อันนี้ลักษณะนี้เป็นการเขียนกิจกรรมลำดับความคิดของตนเอง ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เอาที่นักเรียนคิดว่าอยากจะจัดเรียงแบบไหน พร้อมกับบอกเหตุผลให้เรียบร้อย อย่าลืมเขียนจบแบบนี้ด้วยนะคะ เขียนตามคุณครูเลยนะคะ นี่เป็นลักษณะการเขียนที่นักเรียนจะต้องเขียนแล้วอธิบายเหตุผลให้คุณครูด้านข้างตรงนี้นะคะ อ่า บอกเหตุผลมาตรงนี้เลยนะคะ ด้านข้างได้เลย วันนี้มีการบ้านให้นักเรียนทำแค่นี้ค่ะ อ่า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ